อ่ะสวัสดีครับผมก็ วันนี้เดี๋ยวมาถ่ายบรรยากาศตรงนี้ผมวันนี้ผมมาขี่ตรง เขาเรียกอะไรเป็นฝายกั้นน้ำอยู่ตรงริมน้ำชีนะครับก็เส้นทางก็เหมือนเดิมเส้นทางธรรมชาตินะครับวันเมื่อคืนฝนตกทางก็จะเอ่อเละๆหน่อยเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูครับ สวยงาม ไหม เอามือบัง ได้ยินเสียงน้ำไหม อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้น้ำระดับน้ำจะต่ำกว่า นะครับ ฝั่งนี้ระดับน้ำจะสูงกว่า เดี๋ยวพามาดู สวยงามครับสวยงาม นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเห็นไหมอันนี้ก็เป็นแม่น้ำนะครับตรงข้างๆริมตรงแม่น้ำชีนะครับ น้ำมันก็จะมาอย่างนี้นะครับเขาก็จะกั้นส่วนหนึ่งไว้นะครับนี่สวยครับสวยบรรยากาศดีมากเลย นะผมก็เป็นเส้นทางที่อีกหนึ่งเส้นทางที่ผมขี่ประจำนะครับ ก็โอเคครับผม